เฮ้ยเราไปจอน
รื่องเร็ว
โอ้โห
เหี้ย
ไอ้มุก
โอ้โห ชีวิตวุ่นวายโคตรโคตร
เนี่ยน่าเอาสอง skin นี้ไปเล่นเล่นซ่อนแอบเวอร์
คือไปเล่นซ่อนแอบหรือไปเดทกันเอาดี
เออไม่เอา เพราะหาไม่เจอ
ๆสภาพคือไปเดทมากกว่า
เอ้า แล้วทำไมมันร่วงวะ
อะไรเลย
มาตะกร้าฉันร่วง ถ้ามันร่วงได้ไงวะ
อ๋อ ลมหรือเปล่า
มันไม่ได้มีลมพัดเลย
เออบางครั้งมันก็อย่างนั้นแหละความกดอากาศในห้องมิกุอินมิกุเทพซ่า กุเทพซ่า
ทำไมถึงต้องเป็นเทพซ่าอันนี้ไม่เข้าใจ ฮะทำไมถึงเป็นเทพซ่าเหรือคะ
ต้องไปถามคนเมื่อก่อนว่าทำไมถึงตั้งเทพซ่าต้องยุคแบบพี่เราอะ ใช้คำว่ายุคแล้วนะตอนเนี้ยทำไมรู้สึกยิ่งพูดยิ่งดูแก่วะ
ใช่ไหมแบบทำไมรู้สึกเหมือนพวกเราลูกแก่ๆอยู่วะ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นน่ะแต่แบบเออก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นเทพซ่าวะ
นั่นน่ะดิเธอแล้วเรื่องเข็มจีรานางไปจดทะเบียนกับพ่อครูใช่ปะแล้วทีเนี้ยนางเขียนพศเกิดฉันก็แบบว่าเขาไม่ได้เกิดห่างจากกูมากแล้วทำไมกูรู้สึกกูแก่จังวะ อายุเด็กแบบไอ้คนที่แบบว่าเดบิวต์เป็นไอดอลหลายๆคนแล้วก็แบบว่าเอ๊ะเขาเกิดห่างจากกูขนาดนี้ได้เหรอ
ใช่ไหมล่ะบางคนก็แบบฮะ อ๋อ
แต่ว่าแบบ เอ้ย
คิดว่าฉันก็ไม่ได้แก่นะ
ใช่ไหมเธอฉันเกิดตัวเราอีกแล้วอ่ะ
อ่า ตรงนี้เลยเหรอ
จะเกิดตรงนี้ให้เกิดข้างกูเลยไหมไม่
ไปไหนดีอ้าวว่านะหวัดดีแพท ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะฮะฮะอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
เอ้ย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 เดินมาตรงกลางอ่ะแกลี่อ่ะแกลี่
อะไร
เฮ้ยซื้อของก่อน
ไม่ได้ทำได้เถอะ
อยู่เครื่องโง่นะจ๊ะมีใครจะมาปั่นกับเราไหมเดี๋ยวประตูผีไปหาแล้วกันนะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเธอเลยนะจ๊ะไกลมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวประตูผีไปหาแล้วกันนะประตูผีออนไลน์อะไรวะ
ล่วงแล้วยาย มีอยู่ตรงเนี้ยสามคนนะเธอ
โอเครับใจหน่อย
ครับ เรียบร้อย
อ้าว อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปหา
ปกติฉันต้องไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอวะแบบวาร์ปไปนู่นแต่ฉันไม่ไป
อะไรอ่ะ ปึ๊บ
<laughs> งง ไม่ไปวะ
มาแล้วปัง นี่ของช่วยเธอเลย
อุ้ยพอลงใต้ดิน จะต้องไป อ๋อยายนี่ว่าโอเคยาย
ใช่ยาย
สาวน้อยนะสาวน้อยสาวน้อยจะหลุดจากพัฒนาการแล้วสาวน้อย
มีใครวิ่งไปช่วยเพื่อนไหม
ตอนนี้
เหมือนจะมีแล้วเดี๋ยวนะเดินตีคู่เลยเหรอ
เออเดี๋ยวฉันรีบไปดีกว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะ ทันไม่อยู่อุ้ยแจ็คมันวางอุ้ย อุ้ย อู้ เอ้ากูแล้วกูติดอะไรเนี่ย เอ้ากดผิดอีกเอ้ยอะไรวะอีฉันค่อนข้างจะเบลอๆนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันวางรูมั่วหมดเลย โอ้อีเก๋มาทำไมนะ
เอานะมันก็อย่างนี้แหละเอามีแต่คนลงใต้ดินแล้วทีนี้
คำถามคืออีเก๋มาทำไมนะเฮ้ยมันอยู่ใต้ดินคู่แล้วนี่ว่า
อ๋อน้ำหอม
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปช่วยสาวน้อย
ปั่นอยู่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 
เดี๋ยวก่อนอีเก๋ตั้งสติดิ
เก๋ทำไร
เก๋งงอ่ะเก๋ยืนมึนๆเก๋แบบเอ๊ะมาทำอะไร นะเออเก๋กรุณาตั้งสติหน่อยนะคุณเก๋ที่คุณเก๋ดูแปลกๆไอเด็กระวังลูก มันไม่สนใจฉันเลยอ่ะ ไปแล้ว มันไม่สนใจฉันแม้แต่นิดเดียว
แล้วมันไม่ตีรูทิ้งด้วยนะไอ้รูวาร์ประยะไกลเนี่ยอ๋อตีแล้ว
เออนั่นน่ะดิเก๋ทำอะไรเมื่อกี้เก๋งงเก๋มาทำไมนะ
บาร์เทนเดอร์กูจิบเหล้าไปแล้ว ใช่บาร์เทนเดอร์
ตรงนั้นอะรับได้ไหม เก๋ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยยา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 ย
ใช่เธอแล้วฉันก็ ปั่นอยู่ตรงนี้แหละ ใจกล้าหน้าด้านขนาดไหนถามใจเธอดู ไปแล้วเธอระวัง ไปปั่นตรงไหนได้
อีเก๋ อีเก๋อีกแล้วไม่มีไฟวิ่งไอ
ฉันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน เธอระวังนะ
เก๋อีกแล้วไอ้เก๋เดี๋ยวแล้วสติกูไปไหนเนี่ย โอ้โห สติกูหายไปไหน
ไปไปไปเพื่อนไป
แพทเธอบอกไม่ทันนะแพทเมื่อกี้
ไปเร็วเพื่อน ฮิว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  ไม่มีคนปั่นเลยแม่
มันเหลืออยู่เครื่องเดียวด้วยเนี่ยแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเหลืออยู่เครื่องเดียวก็จะไม่มีใครปั่นละแพทถ้าเกิดจะมาช่วยอ่ะบงตันนั้นๆให้หน่อยนะ
โอ้โหแล้วแบบ ส่องยิบมันมาเหรอ
มาช่วยหน่อยจ้าแพทช่วยบงให้หน่อยได้ไหม อุ้ยมีตัวทอง ไอ้ยายตัวทอง
เชี่ยมันปากซิปเปอร์ ถอนซิปเปอร์เลย มันปั่นเครื่องเร็ว
โอ้ยรถไฟชน มันคือรถไฟน่ะแล้วมันก็ไม่ได้ไปชน
เวอร์แล้วไงผมไม่กลัวเว้ย
สติกูไปไหนเดี๋ยวขอสติกลับมาหน่อยสิคะเก๋
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันกำลังปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่ปั่นอยู่กับนักกายกรรม
เดี๋ยวเธอ ไม่ไหว ยัง ยังหยุด เออเดี๋ยวก่อนนะ อีโดดไม่ทันอ่ะ
เออโอ๊ยมันไม่ทันน่ะ มีใครจะล้มไหมอ่ะ
เออน่าจะมีแหละสักคนหนึ่ง
เจีย แจ็คมาแจ็คมา
ช่วยด้วย <laughs> อีเก๋ไม่มีสติเลยอ่ะ แต่ฉันไม่เห็นหลุมนะ
ว้ายยาย
เธออยากตามเธออยากตามเธอน้อง ระวังแล้วไม้โดนระวังแล้วไม้
กายกรรมช่วยด้วย แม่งเอ้ยเมื่อกี้จะไม่จุดก็ไม่ได้ถ้าไม่จุดก็ไม่มีใครได้จุดแล้วบอกเลย แจ็คเฝ้าแน่
ไหนวะแพทโอเค
เออหลุมอยู่ไหนวะยังไม่เห็นหลุมเลยอะ
ไม่เห็นเลยอ่ะตรงกลางก็ไม่มีหรือมันอยู่ตรงไอ้นั่นหรือเปล่าวะ
หมอมึงเปิดประตูหรือยัง กูมาแอบแต่เปิดประตูหรือยัง
มี คนเปิดอยู่มีคนเปิดอยู่มีคนเปิดมีคนเปิดแต่ว่าแจ็คไปไล่ที่ นับหรือเปล่าวะ
ยังแจ็คไล่ใครอยู่ไม่รู้อยู่ตรงกลาง
อ๋อกายกรรม และ
ย้ายมา
แพทความหวังอยู่ที่แพทแล้วอ่ะ
เอาเพื่อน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 
เฮ้ยแพทมีบ้งห้า
ว้ายแจ็ค
โอเค
อีแม่
เอ้ยประตูเปิดแล้ว แต่ ออกได้ไหมอีกเรื่อง
รีบไปซะ
เอาแพท วิ่งกับแม่เขา รับอีก
แพ้ไม่แพ้อย่า
โอ้ย อ้าวไม่ไปช่วยอะ
เลิศ โอ้ยมันวางทัน
เอาแพทไม่ช่วยบาเมดเหรอเมื่อกี้ สองนอนเฮ้ยตอนนี้ออกประตูเลยนะประตูเปิดแล้ว
วิ่งอยู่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 
ระวังลากไม้ระวังลากไม้
วิ่งอยู่
เอ้าโอ้โห
เหี้ย
ไอ้หมูป่า โอ้โห
ชีวิตวุ่นวายโคตรโคตร วิเขาไม่มีตาแดงแล้วตาแดงเขาหมดแล้ว
แล้วเธอแต่ละคนที่เหลืออยู่อ่ะสภาพ ของหมูป่าโดนตีกดน้ำหอมแต่น้ำหอมกดมารถไฟผ่านพอดี แพทจะรอดไหมเนะแพทเหลือเธอคนเดียวนะแพท
สู้เขาไอ้แพท โคตรรักเพื่อนเลยแต่ละคนน่ะ
<laughs> แพทออกได้โอเค
เลิศไอ้แพทเก่งมาก
โลกหมูป่า
เป็นโชลจริงเหรอ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โอนี่ด้วยนะ